สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กทุกท่านนะครับ วันนี้ชวนให้คุยเรื่องของกราฟนะครับ ได้ไอเดียมาจากปู่ปีเตอร์แบรนด์นะครับ ปู่หรือลุงว่าน่าเป็นลุงนะ แกบอกว่ากราฟแทบไม่ได้ให้ความได้เปรียบกับนักเทรดเลยครับ แต่สิ่งนี้ต่างหากครับที่มันให้นะครับ ลุงปีเตอร์แบรนด์เนี่ยประสบการณ์ สี่สิบ ปีนะครับ เป็นนักเทคนิคที่เริ่มต้นตั้งแต่พลอตกราฟด้วยมือครับ เขียนกราฟด้วยมือฮะดังนั้นเนี่ยผมว่าประสบการณ์ขนาดนี้ มุมมองแล้วก็ความเห็นเกี่ยวกับกราฟนั้นน่าเชื่อถือแน่นอนครับเพราะแก แกเนี่ยคร่ำหวอดจริงๆนะฮะ มีทวิตหนึ่งแกบอกว่านะครับ ไม่มีอะไรพิเศษเลยสำหรับเครื่องมือทางเทคนิคใดๆครับนะ เครื่องมือทางเทคนิคใดๆนะ ไม่ว่าจะเป็นกราฟ เส้นค่าเฉลี่ยและอื่นๆครับ การวิเคราะห์ทางเทคนิคนั้นให้ความได้เปรียบน้อยมากครับ การวิเคราะห์ทางเทคนิคนั้นให้ความได้เปรียบน้อยมาก ผลตอบแทนจากการเทรดนั้นพบได้ในการบริหารการเทรดและบริหารความเสี่ยงครับนี่ครับ นี่เป็นสิ่งที่ นักเทรดสำเร็จครับแกแฮชแท็กนะ from from the archive นะครับจากคนสำเร็จมาแล้วมาเนี่ยนะ <laughs> คือ เทคนิคนั้นมันเป็นอะไรที่ ไม่วิเศษหรอกฮะ ไม่ว่าจะกราฟเส้นค่าเฉลี่ยอะไรก็ตามนะครับ มัน เราจะพบความได้เปรียบน้อยมากใน Technical Analysis นะครับ ผลตอบแทนจากการเทรดนั้นพบได้จากการบริหารความเสี่ยงครับ เรื่องนี้ผมเขียนในเล่มนี้นะฮะการวิเคราะห์ทางเทคนิคครับที่นักเทรดมือโปรประสบการณ์ สิบ ปีบวกๆเนี่ยอยากให้มือใหม่รู้ก่อนนะครับ รู้ก่อนรอดก่อนนะครับ มีขายเป็น eBook นะครับ เพราะว่า ผมมีเหตุผลเรื่องความเสี่ยงนะครับ <laughs> เสี่ยงเรื่องต้นทุนนะก็เลยพิมพ์เป็น eBook กันนะครับ ทั้งสองเล่มเลยนะครับ เล่นหุ้นขาดทุนกับ การวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับ มีขายเป็น eBook เท่านั้นนะครับ หนังสือเล่มตอนแรกก็คิดจะพิมพ์แหละแต่ไปมาแล้ว ดูแล้วไม่น่าจะคุ้มว่ะ eBook แล้วกันนะครับ eBook แล้วกันเนาะท่านใดอยากอ่านก็ไปสนับสนุนที่ mebmarket เท่านั้นนะครับ ปีเตอร์แบรนด์ก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่านะอีกทวีตนึงบอกว่านะ แกบอกว่า นักเทรดสายกราฟเนี่ยนะ เขาจะคิด ในแง่ของ อการเป็นขาขึ้นหรือขาลงหรือว่าการถูกหรือผิดในการเทรดครับนะคือนักเทรดสายกราฟมือใหม่เนี่ย มักจะมองในแง่ของการ ว่ามันเป็นขาขึ้นมันเป็นขาลงมันถูกหรือมันผิดนะครับ แต่จริงๆแล้ว จากประสบการณ์ของลุงปีเตอร์แบรนด์บอกว่านะ การเทรดด้วยกราฟเนี่ย เป็นเรื่องของการป้อนและการจัดการคำสั่งซื้อ ที่เกี่ยวข้องกับรูปแบบเรขาคณิต เพื่อให้ได้ข้อได้เปรียบที่ทำได้เฉพาะเหตุการณ์จำนวนมากเท่านั้นครับเนี่ยก็คือว่า ผมผมตีความนะว่าความจริงแล้วเนี่ย มันก็ไม่แม่นหรอกเอออย่าไปคาดหวังว่า มันถูกหรือมันผิด ความจริงแล้วมันก็ไม่แม่นนะ <laughs> ง่ายๆนะมันจริงก็ไม่แม่นอะไรครับนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะใช้ประโยชน์จากกราฟให้ดีนะจะย้อนกลับไปที่นี้คือว่า คุณต้องมีการ บริหารการเทรดและบริหารความเสี่ยงครับ เรื่องการบริหารความเทรดการเทรดเนี่ยและความเสี่ยงเล่มนี้มีนะครับศาสตร์ศิลปะการปั้นพอร์ตนะครับมีขายที่เพจเซียวบุ๊กนะครับ นี่เป็นเหตุผลทำไมผมได้เขียนพวกนี้ขึ้นมาเพราะว่า แค่เขียวกับดำไม่พอครับคุณต้องมีเรื่องของ จิตวิทยาการเทรดนะฮะการเข้าใจเรื่องของการขาดทุน การบริหารการเทรดครับ จิตวิทยาการเทรดพวกนี้ต้องมีครับดังนั้นเนี่ย จำเป็นต้องต้องรู้ให้มากกว่าการศึกษากราฟครับนะฮะ คุณ โจเซฟเบิร์นสตีฟเบิร์นบอกนะ คุณต้องการ ระบบเทรดที่ มันสามารถที่จะ ตรวจสอบคุณภาพได้นะครับ ด้วยการนะครับด้วยการมี edge นะครับไม่ใช่ ด้วยความเห็นหรือว่า เกี่ยวกับ การเทรดหรือว่ากราฟครับนะ เอาใหม่นะครับสรุปแปลเป็นไทยว่า ถ้าคุณอยากสำเร็จนะครับ ถ้าคุณอยากสำเร็จในการเทรดนะ คุณต้องมีระบบที่ วัดคุณภาพได้ครับด้วย edge ครับ ไม่ใช่ด้วยการเทรดแล้วก็ด้วยกราฟครับ edge คืออะไรครับ edge ก็คือนี่ฮะ positive expectancy ครับเนี่ยฮะ มีในเล่มนี้นะครับเล่มศาสตร์ศิลปะการปั้นพอร์ตแล้วก็เล่มดำนี้ก็มีเช่นกันการวิเคราะห์ทางเทคนิคก็มีนะครับ ศึกษาไว้นะครับเพราะว่าการใช้กราฟแบบเพียวๆเลยนะ ไม่พอไม่พอนะครับ positive expectancy ก็มันมันก็จะเป็นจริงๆมันมีสมการเยอะนะแต่ผมชอบสมการนี้คือว่า มันจะมีก้อนของกำไรครับ ฝั่งเนี้ยก้อนกำไรนะ อีกฝั่งหนึ่งอะลบกับฝั่งขาดทุนครับ หน้าที่คุณคือคุณต้องให้ฝั่งกำไรเนี่ยโตกว่าฝั่งขาดทุนนี้ได้ครับ ฝั่งกำไรก็คือว่ามันก็จะเป็น win rate ครับพูดง่ายๆ win rate คูณด้วยขนาดของ ของชัยชนะคุณนะครับคือว่า win rate แล้วก็คุณชนะคุณได้เท่าไหร่ครับนะฮะ แล้วก็ loss rate คือว่าก็ร้อยลบ win rate นะครับคูณด้วยถ้าคุณแพ้คุณเสียเท่าไหร่ครับนะฮะ เอามาลบกันฮะ ชนะลบแพ้ก็จะได้ ถ้ามันเป็นบวก คุณก็ถือว่า เป็นการทำธุรกิจที่ดีครับแต่ถ้าเป็นลบก็แสดงว่าคุณแพ้ครับคุณ คุณเป็นธุรกิจที่แย่ครับเนี่ยนี่เป็นหลักการง่ายๆในการ นึกถึง edge ครับหรือว่า positive expectancy นะครับ การเทรดจริงๆนะนะฮะ เราต้องเอาไปเข้าสู่คณิตศาสตร์ให้ได้ครับ การเทรดที่ทำเงินนะ ไม่ใช่ว่าแค่ซื้อหุ้นตัวนี้แล้วก็ถือยาวๆเนี่ยไม่ใช่ครับมันเป็นแค่เพียงแค่ เอ่อมันเป็นเพียงแค่แนวคิด ยังไม่ใช่วิทยาศาสตร์ครับ ความจริงนะไม่ว่าจะเป็นนัก นักอ่านักลงทุนสาย วี ไอ ก็ตามครับ ถ้าดูลึกๆนะครับพวกเขาก็จะมีการคำนวณ performance ตัวเองครับ และ ไปไปมามันก็มาหลักการแหละ positive expectancy ครับคือว่าเขาก็จะมีการจำกัดการขาดทุนจำกัด downside แล้วก็มีการขยาย upside ครับนะให้ upside โตกว่า downside เสมอครับเนี่ยก็เป็นลักษณะของอะไร risk reward เนี่ยครับ position size ไง position size ที่ดีคือว่าต้องมีเงินทุนในหุ้นผู้ชนะมากกว่าเงินทุนในหุ้นผู้แพ้เสมอครับ หุ้นผู้แพ้เนี่ยต้องมีเงินให้น้อยสุดครับ หุ้นผู้ชนะต้องมีมีเงินในนั้นให้มากสุดครับ หลักการเนี่ยหลักการเนี่ย ซึ่ง ในการเทรดและการลงทุนของคุณนั้นมันจะไม่มีทางแม่นยำทุกครั้งหรอก นี่เป็นความจริงฮะ คุณจะไม่มีทางชนะทุกครั้ง อาจจะมีบางครั้งคุณ ดวงขึ้นสุดขีดอีกสักพักก็ลงฮะพอลงนี่แหละ ตอนลงเนี่ยความท้าทายของนักเทรดว่าใครจะเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมครับนะ ก็เหมือนกับภาพนี้นะครับที่ผมทำมาเนี่ยตรงนี้เป็นช่วงที่ กำจัดเลยกำจัดผู้แพ้คนที่ คนที่อ่อนแอฮะคนที่อ่อนแอคนที่ คนที่ไม่จริงจังอ่ะคนที่ไม่สู้เงี้ยออกไปก่อนครับ ช่วงเวลาที่แย่ๆแหละ ช่วงเวลาดีเนี่ยใครๆก็ได้ครับช่วงเวลาแย่จะวัดว่าใครของจริงครับ ดังนั้นเนี่ย การเทรดเช่นกันฮะ ทำไมปู่ทำไมลุงปีเตอร์แบรนด์จึงบอกว่าเนี่ย ผลตอบแทนจากการเทรดเนี่ยมันมันมาจาก การบริหารการเทรดและก็บริหารความเสี่ยงครับเนี่ยเพราะว่า ด้วยความที่ตลาดมันก็ไม่มันก็ไม่ได้มีความแม่นยำตลอดเวลามันก็เป็นคือ ผมผมเขียนในเล่มนี้นะ การวิเคราะห์ทางเทคนิคก็บอกว่า ตลาดมันก็เคลื่อนไหวไปของมันเองฮะมันก็มีชีวิตของมันเองฮะมันก็มันก็มีจักรวาลมันเองอ่ะพูดง่ายๆนะ เราเองต่างหากที่ไปจับมันไปตีความมันว่ามันเคลื่อนไหวแบบนี้นะมัน มันจะต้องเป็นอ่ามันน่าจะมันมันเคยทำแบบนี้มาก่อนมันน่าจะทำแบบนี้แหละมันจะกลายเป็นโอกาสให้เราเนี่ยเราคิดไปเองครับจริงๆตลาดมันก็ไม่รู้อ่ะไม่สนใจอ่ะเรา เราไปจับไปตีความมันเองอ่ะโดยเอาทฤษฎีที่มาจากอดีตนะครับซึ่งอดีตมันก็ไม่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 เจอทุกครั้งหรอกมันก็ นานๆเจอทีแต่ว่าเห็นซ้ำๆนั่นเองครับ เราเอาตัวเองไปจับ ไปตีความมันเองเนี่ย ตลาดมันก็ไม่ไม่รู้ไม่สนใจคุณนะฮะ ดังนั้นเนี่ย พอเวลาเนี่ยพอ พอเวลาที่ มันไม่ใช่เนี่ยพอเวลาที่มันมันทำตัวไม่ตรงตามทฤษฎีอ่ะคุณต้องยอมรับด้วยว่าเอ้ย ฉันคิดเองเออเองนะเว้ยฉันตลาดมันก็เป็นอย่างนั้นเองคุณต้องอะไรครับ บริหารความเสี่ยงให้ได้ครับบริหารการเทรดให้ได้ครับเนี่ยตรงนี้คือสำคัญกว่านะ สำคัญ ถ้าคุณ คือคุณอย่าเอาชีวิตไปฝากกับกราฟครับ เพราะว่ากราฟมัน มันเป็นเพียงแค่สิ่งที่ บันทึกการเคลื่อนไหวของตลาดครับ ย้ำนะครับกราฟมันเป็นเพียงแค่เครื่องบันทึกการเคลื่อนไหวตลาดครับ มันไม่ได้บอกว่ามันจะไปไหน เป็นเราเองนะหากที่ไปคิดมโนตีความว่ามันจะไปมันจะไปทางไหนซึ่ง ทฤษฎีในอดีต มันเคยแม่นแต่ครั้งนี้อาจจะไม่แม่นก็ได้ไง เนี่ยตรงนี้ คุณจึงต้องเลยครับ บริหารการเทรดไงบริหารความเสี่ยงไงนี่ฮะ เล่มนี้มีนะครับศาสตร์และศิลปะการปั้นพอร์ตอ่านเลยนะฮะผมว่าดีนะฮะ จำเป็นต้องอ่านแล้วกันฮะ คุณเทรดเซียตี้เขาเขาบอกว่านะครับผมไปคัดมาว่า edge คืออะไรครับ edge หรือความได้เปรียบนั้น กราฟเนี่ยนะ แทบไม่ได้ให้เลยครับ กราฟแทบไม่ให้ความได้เปรียบเลยนะครับว่ากราฟเนี่ยมันเป็นเพียงแค่การบันทึกสิ่งที่ตลาดมันเคลื่อนไหวครับมันไม่บอกคุณว่ามันจะไปไหน <laughs> นี่เป็นสิ่งที่คุณต้องจำไม่ได้นะคุณต้อง ยอมรับไม่ได้ความจริงข้อนี้นะฮะ ถ้าคุณรับไม่ได้นะคุณจะพังคุณจะโทษอ่ะอ่ะมีปัญหาแล้วครับพอ false breakout คุณก็โทษ โทษสูตรนะ พอ ราคาลงแรงคุณก็โทษเจ้ามือโทษตลาดโทษมั่วครับความจริงมันก็ไม่มีอะไรมันก็ เป็นของมันเองมันเป็นจักรวาลมันเองครับเป็นเราไปไปพยายามไปยุ่งไปเกี่ยวไปจับไปเกี่ยวข้องไป ไปสร้างเงื่อนไขมันเองซึ่งมันก็ไม่สนใจคุณนะฮะมันจึงมี จึงมีนักเทรดที่เป็น market wizard ว่าอะไรครับ ตลาดไม่สนใจคุณอ่ะลืมอีโก้ลืม ไอ คิว ลืมเกียรติประวัติคุณไปซะตลาดไม่สนใจคุณฮะ นี่ไงครับเพราะตลาดมันก็เป็นของมันเองนะฮะมันมีเหตุปัจจัยมันเองฮะดังนั้นเนี่ยอย่าฝากชีวิตไว้กับกราฟครับนะฮะ สิ่งที่เป็นความได้เปรียบของคุณในการเทรดนะมันคือการบริหารการเทรดและบริหารความเสี่ยงกันเลยครับ คุณต้องมีการ ให้ความสำคัญกับ risk reward ratio ครับเนี่ย ตัดขาดทุน ให้มีประสิทธิภาพครับ แล้วก็ ทนรวยหุ้นผู้ชนะให้ได้นานที่สุดครับ position size แล้วก็มี mindset ที่แข็งแกร่งครับ นี่ครับเห็นไหมครับว่า กราฟเนี่ยอย่างทำผมทำในในตรงนี้คือว่ากราฟมันเป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดฮะ ที่เหลือคุณต้องเนี่ย risk reward กับก็เนี่ยอ่านเล่มนี้ครับอ่านศาสตร์และศิลปะการปั้นพอร์ตนะครับ ตัดตัดขาดทุนก็เนี่ยพวกนี้มีครับพวกนี้ บอกมาเลยครับการตัดขาดทุนเนี่ยพวกนี้ ผมจะปูผมจะนำเสนอประเด็นกับการเข้าใจการผ่านความเสี่ยงด้วยด้วยการบอกตัวเองว่าผมเจอมาแล้วผมทำยังไงนะพวกนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นวินัยนักเทรดความรู้หุ้น เทรดฮีโร่ จิตวิทยาการเทรดนะครับพวกนี้ พูดถึงเรื่องราวของ ของการตัดขาดทุนนะฮะ การทนรวยยังไงครับก็เนี่ย พึ่งพา risk reward ratio ที่ดีครับ position size ก็ มีการนะครับ หุ้นผู้ชนะมีเงินให้เยอะครับหุ้นผู้แพ้มีเงินให้น้อยครับ <laughs> นี่มันหลักการง่ายๆนะฮะแล้วก็ mindset mindset คืออะไรครับ mindset เนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของความเชื่อครับ ความเชื่อว่าคุณเนี่ย เป็นต้นตอของความล้มเหลวตัวเอง แล้ว mindset เนี่ย mindset ที่ผมเขียนในเล่มสีแดงนะบอกว่าความจริงอะนะ ถ้าคุณอยากมี mindset ที่ดีนะ เริ่มต้นจากความศรัทธาในระบบครับ ศรัทธาใน positive expectancy ฮะ ศรัทธาในเกมระยะยาวครับ ศรัทธาในมีมีความสามารถในการเข้าใจ position size ที่มันถูกต้องเพราะ position size ที่ใหญ่เกินไปก็ส่งผลให้ใจที่หวั่นไหวนะฮะ เพราะเนี้ย จำเป็นต้องมีครับเพราะว่าด้วยความที่ตลาดมันก็เราไม่รู้มันจะไปไหนจริงฮะ มันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยมันนะดังนั้นวิธีการที่เราจะอยู่กับมันทำเงินมาได้เนี่ยเราต้องเนี่ยกลับมาที่ตัวเองครับ พวกนี้มันอยู่ที่ตัวเองหมดเลยนะเนี่ยที่คุณเทรดซิตี้บอกเนี่ยอยู่ที่ตัวเราหมดเลยฮะ ทั้งหมดเนี่ยมันมันรวบรวมอยู่ในนะครับ mindset จิตวิทยาการเทรดครับนะฮะพวกนี้นะไม่ว่าจะเป็น ดู risk reward ตัดขาดทุนทนรวย position size เนี่ยมาจากตัวเราสิ้นครับ กราฟไม่เกี่ยวเลยนะเห็นไหมครับ <laughs> กราฟไม่เกี่ยวเลย กราฟไม่เกี่ยวเลยเห็นไหมครับ ชัดเจนนะฮะ ทิ้งท้ายของคุณ Trading Composer ก็บอกว่านะ นักเทรดส่วนใหญ่เนี่ยใช้เวลาในการ มองหาความได้เปรียบจากกราฟ ซึ่งก็ไม่เป็นไรหรอกฉันเข้าใจนะแต่ฉันแนะนำว่า พวกคุณควรใช้เวลากับกระบวนการทางจิตให้มากเพราะไม่มีใครจะ ไม่ว่าใครจะมีกราฟดีแค่ไหนถ้าคนคนนั้นมีแนวโน้มที่จะ ทำการซื้อขายผิดพลาด มันก็ ไม่ต่างอะไรมันนี้นะฮะว่า อย่าได้ฝากชีวิตกับกราฟครับแต่ กลับมาที่ตัวเองครับให้ความสำคัญกับจิตวิทยาการเทรดครับให้ความสำคัญระบบเทรดตัวเองครับแล้วจากนั้นอ่ะ คุณจะ มีโอกาสที่จะสำเร็จ รอดและสำเร็จได้นะครับ ก็เป็นไอเดียนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แนะนำเนาะถ้าท่านสนใจ eBook ที่ผมเขียนนะ ซึ่งเป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อนข้างล่ะ เป็นอะไรที่ตลาดไม่บอกคุณฮะหนังสือทั่วไปไม่บอกคุณแน่นอนเรื่องนี้มันเป็นที่ เป็นเรื่องที่แบบ ค่อนข้างที่จะ คุณอาจจะรับไม่ได้ก็ได้แต่เป็นความจริงนะลองอ่านดูสองเล่มนี้ครับ eBook นะครับมีขายที่ mebmarket นะครับ เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ